รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมรวมถึงติวเตอร์ตูนกลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้ขอนำเสนอนะคะชื่อตอนที่ว่า Natural Disaster หรือภัยธรรมชาติค่ะแม่ฟังดูน่ากลัวเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเรามีข้อมูลที่ดีๆมากเลยล่ะคะ่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อ,อาหาดีๆอย่าลืมค่ะเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะข้อห What effect causes global warming? A. More island forming. B. Sea level rise. C. More volcanic eruption. D. More landslide. Question Which one is not natural disaster? A. Flood B. Landslide C. Earthquake D. Carbon Natural disaster would never occur in Thailand. A. Flood. B. Tornado. C. Landslide. D. Tsunami. C. Which is a compound sentence. A. I want the book which is the bestseller. B. I want to swim after I have finished my class. C. I understood it, but it was hard to explain. D. I like to collect the cinema ticket most. Which is a complex sentence? A. Rola works forty hours a week, and she goes to school at night. B. My mother doesn't like ham and eggs because they make her sick. C. Everything is ready at the new office, and we are moving in the next week. D. She is reading a book that I wrote last year. สำหรับ EP ที่11นะคะติวเตอร์ตูนอยากจะเริ่มต้นด้วยบทความนะคะซึ่งเป็นข่าวจากประเทศอินเดียเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมในประเทศของเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามีเนื้อหาอยังไงบ้างค่ะ Torrential monsoon rains have killed at least 26 people in flooding, landslides, and house collapses. Friday, 10 August 2018, 10:20 Torrential monsoon rains have killed at least 26 people in flooding, landslides, and house collapses in the southern Indian state of Kerala, with more than 15,500 people taking shelter in state-run relief camps. Top director state official Pinarayi Vijayan said that the flood situation has become very grim, with the opening of sluice gates of nearly two dozen overflowing water reservoirs torrential monsoon rains have killed at least 26 people in flooding landslides and house collapses friday 10 august 2018 1020 มรสุมฤดูฝนฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อย26คนจากเหตุน้ำท่วมแผ่นดินเคลื่อนตัวและบ้านเรือนถล่มวันศุกร์ที่10สิงหาคมพศ2561เวลา10นา20นาที Torrential monsoon rains have killed at least 26 people in flooding, landslides, and house collapses in the southern Indian state of Kerala. with more than 15,500 people taking shelter in state-run relief camps. มรสุมฤดูฝนฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อย26คนจากเหตุนา้าท่วมแผ่นดินเคลื่อนตัวและบ้านเรือนถล่มที่ทางตอนใต้ของอินเดียรัฐเกละส่งผลให้ผู้คนมากกว่า15,500คนต้องอาศัยในศูนย์พักพิง Top Director State Official Pinarayi Vijayan said that the flood situation has become very grim with the opening of sluice gates of nearly two dozen overflowing water reservoirs mm hmm. มุขมนตรีพินาราีวิชายยันกล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมนี้ได้กลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐต้องจัดการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนถึงเกือบเกือบ24แห่งไปพร้อมๆกันด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับน้ําท่วมในประเทศอินเดียมีใครพอจะแปลได้บ้างหรือเปล่าคะคราวนี้นะคะติวเตอร์มีคําศัพท์ที่เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะมาฝากให้ทุกๆคนเลยคะ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยนะ earthquake earthquake เป็นคำนามนะคะแปลว่าแผ่นดินไหวคะ่ะ approximately approximately เป็น adverb นะคะซึ่งแปลว่าโดยประมาณหรือราวๆค่ะ homeless homeless คำนี้เป็น adjective นะคะแปลว่าไม่มีที่อยู่อาศัยหรือว่าไร้บ้านค่ะ collapse collapse คำนี้นะคะเป็น verb ค่ะซึ่งแปลว่าการพังลงหรือยุบตัวลงค่ะ damage damage คำนี้นะคะทำหน้าที่เป็น verb ค่ะแปลว่าการทำรายนะคะ catastrophic catastrophic คำนี้นะคะเป็น adjective ค่ะแปลว่าเกี่ยวกับภัยพิบัติค่ะ magnitude magnitude คำนี้เป็นคำนามนะคะแปลว่าขนาดค่ะ estimate estimate คำนี้นะคะทำหน้าที่เป็น verb นะคะแปลว่าประมาณการหรือประเมินค่าค่ะ report report คำนี้นะคะทำหน้าที่เป็น verb ค่ะ แปลว่ารายงาน affect affect คำนี้ทำหน้าที่เป็น verb ค่ะแปลว่าผลกระทบและคำสุดท้ายนะคะ staff staff เป็น verb นะคะแปลว่าบดอยากหรือหิวโหยค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษกันบ้างค่ะ ซึ่งเดี๋ยวติวเตอร์นะคะจะพาไปเรียนรู้ไปทีละไว,วยากรณ์เลยเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับไวยากรณ์แรกที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ past simple tense นะคะเป็นรูปแบบบอกเรานะคะซึ่งเหตุการณ์นี้จะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะโดยโครงสร้างของไวยากรณ์นะคะก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องสองหรือประธานบวกกริยาช่องสองนั่นเองค่ะตัวอย่างนะคะ The earthquake occurred at 16:53 local time on Tuesday. แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเวลา16นาฬก53นาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันอังคารจะสังเกตนะคะว่า occur เติม r นะคะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวด้วยแล้วก็ตามด้วย ed ค่ะซึ่งเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะเป็น verb ช่องสองนั่นเองค่ะต่อมานะคะตัวอย่างที่สองค่ะ The ministry announced it yesterday. กระทรวงได้ประกาศออกมาเมื่อวานนี้เวิร์บช่อง2นะคะคือคำว่า announce ซึ่งเติม ed ค่ะจะออกเสียงเป็น announced นะคะค่ะสำหรับไวยากรณ์แบบที่2นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของ past simple tense ค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นรูปแบบปฏิเสธนะคะโดยมีโครงสร้างตามนี้นะคะ subject ตามด้วย did ตามด้วย not และก็ตามด้วย Verb ช่อง1ค่ะ ตัวอย่างนะคะ The earthquake did not occur at 16:53 local time on Tuesday. หรือ The earthquake didn't occur at 16:53 local time on Tuesday. แผ่นดินไหวไม่ได้เกิดขึ้นเวลา16นาฬิกา53นาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันอังคาร ทุกคนจะเห็นว่านะคะตอนนี้เราใช้คำว่า did not หรือ didn't นะคะซึ่งเป็นคำยอ่อเนี่ยมาใช้ในรูปของปฏิเสธค่ะแล้ว verb นะคะหรือคำกริยาคำว่า occur ก็กลับไปอยู่ในรูปเดิมค่ะหรือกริยาช่องที่1ตัวอย่างที่2นะคะ the ministry did not announce it yesterday หรือ the ministry didn't announce it yesterday กระทรวงไม่ได้ประกาศออกมาเมื่อวานนี้โครงสร้างเดียวกันเลยนะคะเอ did not หรือ didn't เข้ามาใส่ค่ะแล้วเราก็ตัด ed หรือเปลี่ยน verb นะคะให้กลับไปเป็นช่องที่หหรือรูปเดิมของมันค่ะและแบบที่3นะคะก็ยังเป็น past simple tense อยู่แต่ว่าจะเป็นในรูปของโครงสร้างคำถามและคำตอบค่ะโดยโครงสร้างนะคะจะเป็นดังนี้ค่ะ did ตามด้วย subject ตามด้วย verb ช่องที่1ค่ะซึ่งเราจะใช้ถามนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองค่ะตัวอย่างนะคะ Did the earthquake occur at 16.53 local time on Tuesday? แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเวลา16.53นาฬกา53นาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันอังคารใช่ไหม <Okay. S 1> เราแค่เปลี่ยน did นะคะไปขึ้นต้นประโยค และใส่เครื่องหมาย question mark ก็จะได้ไประโยคคำถามแล้วค่ะตัวอย่างที่2 this the ministry announced yesterday กระทรวงได้ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมสำหรับการตอบนะคะตอบด้วย yes หรือ no เท่านั้นค่ะเช่น yes it did หรือ no it didn't ค่ะ สำหรับวยากรณ์อันที่4นะคะเป็นเรื่องราวของ past continuous tense ค่ะซึ่งประโยคแบบนี้นะคะหรือวยากรณ์นี้จะใช้ในการพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองค่ะโดยโครงสร้างนะคะจะเป็น subject ตามด้วย was หรือ were ตามด้วย verb ช่องที่1บวกด้วย ing ค่ะตัวอย่างนะคะ52 people were missing ประชาชน52คนสูญหายไป m i s s ที่เป็น verb เติม ing และในประโยคนี้นะคะเป็นพหูพจน์จึงใช้ were แทนที่จะเป็น was ค่ะตัวอย่างต่อมา many people were starving ประชาชนหลายคนกำลังอดอยากเช่นเดียวกันเลยค่ะ starve ตัด e ออกนะคะแล้วก็เติม ing เข้าไปค่ะก็จะทำให้อยู่ในรูปของ continuous นะคะ สำหรับวยากรณ์ต่อมาวยากรณ์จะเป็น past continuous tense ที่อยู่ในรูปปฏิเสธซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเราไม่ได้กำลังทำสิ่งนั้นในอดีตค่ะโครงสร้างประโยคก็จะคล้ายกันนะคะก็คือ subject ตามด้วย was หรือ were ตามด้วย not ตามด้วย verb ที่เติม ing ค่ะตัวอย่างนะคะ52 people were not missing ประชาชน52คนไม่ได้สูญหาย Many people were not starving ประชาชนหลายคนไม่ได้กำลังอดอยากการสร้างประโยครูปปฏิเสธนี้นะคะก็แค่เติมคำว่า not นะคะหลัง was หรือว่า were ค่ะต่อกันเลยนะคะกับไวยากรณ์ต่อมาค่ะก็ยังอยู่ในรูปของ past continuous tense แต่ตอนนี้เราจะเรียนรู้ในการสร้างเป็นประโยคคำถามนะคะ ซึ่งโครงสร้างนะคะจะเป็น was หรือ were นำหน้านะคะตามด้วย subject ค่ะแล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing แล้วก็เครื่องหมายคำถามค่ะตัวอย่างนะคะ were 52 people missing ประชาชน52คนสูญหายไปใช่ไหม were many people starving ประชาชนหลายคนกำลังอดอยากใช่ไหม เหมือนกันเลยค่ะในการสร้างประโยคคำถามนะคะ verb นะคะจะถูกนำมาใช้ขึ้นต้นประโยคเสมอค่ะและในตัวอย่างที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่ก็คือคำว่า were นั่นเองนะคะในส่วนของการตอบก็ตอบด้วย yes หรือ no ได้เท่านั้นค่ะตัวอย่างนะคะ yes they were หรือ no they weren't วัยากรณ์ต่อมานะคะที่เราควรจะได้เรียนรู้กันก็คือในเรื่องของ past perfect tense ค่ะ past perfect tense นะคะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็จบลงไปแล้วในอดีตค่ะโดยโครงสร้างของ tense นี้นะคะก็คือ subject นะคะตามด้วย had ตามด้วย verb ช่อง3ค่ะตัวอย่างนะคะ230,000 people had died ประชาชนจำนวน230,000คนได้เสียชีวิตลงจากตัวอย่างนี้นะคะติวเตอร์ขออธิบายเพิ่มซึ่งหมายถึงว่ามีผู้คนนะคะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเน,นื่องจนถึง230,000คนนะคะและหยุดลงที่จำนวนนี้ค่ะต่อกันเลยนะคะสำหรับตัวอย่างถัดมา Three commercial buildings has collapsed อาคารพาณิชย์สองหลังได้ถล่มลงมา ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะการถล่มของอาคารนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้หยุดถล่มไปเรียบร้อยแล้วค่ะถัดมานะคะยังอยู่ในเรื่องของ past perfect tense ค่ะแต่ว่า past perfect tense ที่จะพูดถึงต่อไปจะเป็นในรูปของการปฏิเสธซึ่งโครงสร้างนะคะจะเป็นตามนี้เลยค่ะก็คือ subject นะคะตามด้วย had ตามด้วย not นะคะแล้วก็ตามด้วย verb ช่อง3ค่ะ ตัวอย่างนะคะ230,000 people had not died ประชาชนจำนวน2,30,000คนไม่ได้เสียชีวิตหมายความว่าที่ผ่านมานะคะประชาชนจำนวน2,30,000คนไม่ได้เสียชีวิตเลยนะคะและรูปย่อของ had not นะคะที่เป็นปฏิเสธก็คือ hadn ค่ะ 3. commercial buildings had not collapsed อาคารพาณิชย์สองหลังไม่ได้ถล่มลงมาค่ะต่อมานะคะไวยากรณ์ก็ยังเป็นอยู่ในรูปของ past perfect tense ค่ะแต่ว่าอยู่ในรูปของคำถามโดยโครงสร้างของ past perfect tense ในรูปคำถามนะคะจะเป็นดังนี้ค่ะขึ้นต้นด้วย h a d นะคะตามด้วย subject ตามด้วย verb ช่อง3ค่ะตามตัวอย่างนะคะ Had 230,000 People Died ประชาชนจำนวน230,000คนเสียชีวิตใช่ไหมในเวลาที่ผ่านมาตัวอย่างที่2นะคะ Herr h t e e m m แค่3 l d i n g ที่่านมาเนี่ยอาคารพาณิชย์3แห่งได้ถล่มลงมาใช่ไหมการตอบนะคะก็ตอบได้ด้วยแค่ yes หรือ no ค่ะเช่น yes they had หรือ no they hadn't ต่อมานะคะติวเตอร์จะพาทุกคนมาเรียนรู้ประโยคที่เราเรียกกันว่า compound sentence compound sentence นะคะก็คือประโยคที่ใช้ประโยค simple tense นะคะสองประโยครวมกันโดยจะมีคำเชื่อมนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด7ตัวนะคะได้แก่ and or nor but so for แล้วก็ yet เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ and แปลว่าและหรือกับใช้เชื่อมประโยคนะคะที่คล้อยตามกันเช่น Peter is rich Peter is generous Peter รวย Peter ใจกว้างเราจะรวมกันได้เป็น Peter is rich and generous Peter รวยและใจกว้าง so แปลว่าดังนั้นหรือใช้เชื่อมประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะเช่นยศักด์ had an accident last week he has not come to school for two weeks ยศักด์เกิดอุบัติเหตุเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว mm hmm. เขาจึงไม่ได้มาโรงเรียนสองสัปดาห์ mm hmm. ตามตัวอย่างนะคะเราเอาประโยคสองประโยคมารวมกันโดยใช้ so เป็นตัวเชื่อม ก็จะได้ประโยคดังนี้ค่ะยศศักด์ had an accident last week so he has not come to school for two weeks ยศศักด์เกิดอุบัติเหตุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดังนั้นเขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน2ส,สัปดาห์และสุดท้ายนะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ complex sentence ค่ะ ซึ่ง compact sentence นะคะจะเป็นประโยคที่มีความสำคัญไม่เท่ากันเราจะมีประโยคที่เราเรียกว่าประโยคหลักหรือ main cost นะคะกับประโยครองหรือเราเรียกว่าอนุประโยคที่เรียกว่า subordinate cost นะคะซึ่งสองประโยคนี้นะคะถ้าประโยคขาดประโยคหลักนะคะจะไม่มีความสมบูรณ์เกิดขึ้นเลยสำหรับประโยครองเนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะต้องใช้คำเชื่อมไม่ว่าจะเป็น h uh, what where why so that if หรืออื่นอื่นอีกมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะประโยคลองนะคะ if she doesn't show up at the office ประโยคหลัก I will go to see her at her house ประโยคแรกนะคะมีใจความไม่สมบูรณ์ เหมาะที่จะมีคำตามมานะคะหลังจากที่ว่าถ้าเธอไม่ไปทำงานเนี่ยจะต้องมีข้อความเสริมต่อจึงจะได้ใจความที่เป็นที่เข้าใจนะคะส่วนประโยคที่2องผมจะไปพบเธอที่บ้านมีใจความสมบูรณ์เป็นที่เข้าใจแล้วดังนั้นประโยครองนะคะที่มีใจความไม่สมบูรณ์จะต้องมีคำเชื่อมก็คือ if นะคะที่แปลว่าถ้าควรจะอยู่้างนาด้วยนะคะดังนี้ค่ะ If she doesn't show up at the office, I will go to see her at her house. ถ้าวางประโยคลองไว้ด้านหลังประโยคหลักก็ได้นะคะแต่จะไม่มีคอมมาคันค่ะเช่น I will go to see her at her house if she doesn't show up at the office มีความหมายเหมือนกันเลยค่ะ จริงๆแล้วไวยากรณ์เป็นเรื่องน่าสนใจมากเลยนะคะแล้วถ้าเราจำหลักการของไวยากรณ์ได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นค่ะแต่ยังไงก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะเราไม่สามารถที่จะจำได้ภายในวันเดียวแน่นอนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะแต่สำหรับตอนนี้นะคะติวเตอร์จะพาทุกคนไปดูเฉลยคำตอบสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนกันค่ะถ้าพร้อมแล้วตามติวเตอร์มาเลยค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะคำถาม What effect causes global warming ผลกระทบอะไรที่เกิดจากภาวะโลกร้อนนะคะ A more island forming มีการเกิดขึ้นของเกาะค่ะ B sea level rise ระดับน้ำที่สูงขึ้น C more volcanic eruption มีการประทุข,ของภูเขาไฟมากขึ้นหรือ D more landslide มีการเคลื่อนตัวของแผ่นดินคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะสำหรับสิ่งที่เป็นผลกระทบจากภาวะโรกร้อนก็คือข้อ b ค่ะ Level Rise ข้อที่2นะคะ Which one is not natural disaster ข้อไหนที่ไม่ใช่ภัยธรรมชาตินะคะ A flood อุทกภัย B landslide แผ่นดินเคลื่อนตัว C earthquake แผ่นดินไหว D car bomb การวางระเบิดรถยนต์ สำหรับคำตอบก็คือข้อดีค่ะคาร์บอนเพราะสิ่งนี้นะคะเกิดจากฝีมือมนุษย์ค่ะข้อ3 which natural disaster would never occur in Thailand A flood B tornado C landslide D Tsunami ตอบนะคะก็คือทอร์นาโดค่ะข้อ b จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะข้อที่4นะคะ which is a compound sentence ข้อไหนเป็นประโยคแบบ compound นะคะ a I want the book which is the best seller ฉันอยากซื้อหนังสือที่เป็นหนังสือขายดี b I want to swim after I have finished my class ฉันอยากว่ายน้ำหลังจากเรียนเสร็จ C I understood it but it was hard to explain ฉันเข้าใจแล้วแต่ว่ามันยากที่จะอธิบาย D I'd like to c o r r e c t the cinema ticket most ฉันชอบสะสมตัว๋วภาพยนตร์มากที่สุด น,ะะนั่นก็คือข้อ c ค่ะเพราะคีย์เวิร์ดนะคะที่สำคัญของ Compound Sentence คือคำว่า but ค่ะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะคำถามคือ which is a complex sentence ข้อไหนคือประโยคแบบ complex ข้อ a นะคะ r o l a works 40 hours a week and she goes to school at night r o l a ทำงาน40ชั่วโมงต่อสัปดาห์และเธอไปโรงเรียนในตอนกลางคืน b. my mother doesn't like ham and eggs because they make her sick แม่ของฉันไม่ชอบแฮมกับไข่เพราะมันทำให้เธอไม่สบาย c. everything is ready at the new office and we are moving in the next week ทุกอย่างพร้อมแล้วที่ออฟฟิศใหม่และพวกเรากำลังย้ายเข้าไปในสัปดาห์หน้า d. she is reading a book that I wrote last year เขาผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือที่ฉันเขียนไปเมื่อปีที่แล้วคำตอบที่ถูกต้องนะคะสำหรับประโยคที่เป็นคอมเพล็กซ์ก็คือข้อดีค่ะ She is last that reading wrote year. I a book that I wrote last year. เป็นไงบ้างคะสำหรับข้อมูลและก็ความรู้ในวันนี้หวังว่าทุกคนจะไม่เครียดกันเกินไปนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะติวเตอร์เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้นะคะติวเตอร์ตูนและ English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน EP หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย